เพราะราคาคันนี้มือหนึ่งนี่1.6 ล้าน 1.7 ล้านเราไม่ขายเราขายแค่ 797,000 คันนี้นะคุณเป็นเจ้าของรถยุโรป7ที่นั่งได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทอ่ะแล้วถ้าออกรถเดือนนี้มีโปรอีกนะช่วยผ่อนซับดาวซับดอกช่วยเต็มที่เลยเอารถไปเที่ยวสงกรานต์กันค่อยไปผ่อนหลังสงกรานต์เอาขับฟรีไปที่พับเบาะข้างหลังเป็นไฟฟ้าอีกนี่บอกเลยรุ่นอื่นนี่ไม่มีให้อย่างนี้นะพับได้ง่ายสะดวกสบายรุ่นไหนให้ได้ขนาดนี้นะครับ signature ของเขาคือซันรูฟเป็นไงเปิดปิดซันรูฟได้ด้วยโอ้โหบอกเลยนี่แอบมีปลั๊กบ้านอย่างที่บอก เราไปตั้งแคมป์ใช่ไหมต่อปลั๊กสามตาปลั๊กพ่วงอะต่อไปถ้าใครอยากได้โปรเสริมมาจากคลิปผมหรืออะไรเดี๋ยวขับฟรีไปเลย6 เดือนงง วันนี้พบกับผมอีกแล้วคิวคอนเฟิร์มที่รถมือ2รถสวย PCC คาราชพฤกษ์นะครับถ้าใครกำลังมองหารถสายครอบครัว7ที่นั่งอยู่ไปได้ทุกที่ลุยได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะขึ้นเขาไปทะเลไปทางขรุขระก็เดินทางได้เพราะตัวนี้ขับ4ล้อด้วยแล้วบอกเลยเป็นตัวยกสูงเป็นรถแบบดุดันไม่เกรงใจใครช่วงล่างดีมากๆรถสายยุโรปเลยนะครับเป็นคันนี้เลย Ford Everest 3.2 Titanium นะครับตัวนี้เป็นขับ4 4 Wheel นะได้สีขาวงี้สวยๆงี้เลยทั้งคันเลยบอกเลยสีขาวตอนนี้ในตลาดหายากนะครับจะมีสีแดงกับสีน้ำเงินดำๆนะที่มีเยอะมากที่ผมเห็นอยู่นะครับถ้าใครหารถรุ่นนี้สีนี้อยู่มีคันเดียวห้ามพลาดนะบอกเลยและคันนี้สิ่งที่ท่านจะได้ไปนะครับได้แม็กแต่งมาเรียบร้อยแล้วยางนี่บอกเลยยางปี 23 เพิ่งเปลี่ยนมาดอกยางแน่นมากนะฮะดอกยางแน่นมากทั้ง4ล้อยางปี 23 ปีนี้เลยเพิ่งเปลี่ยนมาให้หมดใหม่ๆเลยอะไม่ต้องไปทำเพิ่มแล้วตัวนี้อย่างที่บอกนี่ 3.2 เกียร์6 speed ครบคันนะครับกระจกด้านข้างนี่ตัดด้วยโครเมียมสวยๆอย่างนี้เลยตัวนี้ระบบความปลอดภัยมี blind spot ให้เรียบร้อยแล้ว blind spot คือเวลารถแซงมาด้านข้างมันจะมีไฟเตือนนะครับทำให้ปลอดภัยในการขี่ยิ่งขึ้นนะครับที่จับนี่ตัดด้วยโครเมียมสวยๆมีบันไดเหยียบ สำหรับแบบว่าบ้านใดนะครับที่มีเด็กหรือผู้สูงอายุขึ้นรถยากอันนี้ก็ช่วยได้ขึ้นรถได้ง่ายขึ้นนะครับ rack หลังคามีให้แล้วซันรูฟก็มีนะ option ล้นๆเลยไปทะเลนี่รับลมถ่ายรูปได้ชิลมากนะคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเปิดดูโครงสร้างกันบ้างนะครับ โครงสร้างบอกเลยคันนี้แบบใหม่มากๆเพราะไมล์น้อยนะคันนี้ไมล์แสนต้นๆเท่านั้นเท่ากับเฉลี่ยปีนึงอะวิ่ง 2-3 หมื่นโลแค่นั้นเองรถใช้งานนะครับใช้งานได้ปกติเลยคันนี้นี่ดูโครงสร้างเป็นไง เม็ดอาร์คยังเรียงตัวสวยงามอย่างนี้เลยนะครับใหม่มากตัวนี้ได้เบาะไฟฟ้าด้วยข้างในสีดำสี black อย่างนี้สวยๆอย่างนี้ไปเลยตาเอเวอเรสต์อยู่ครบนะครับ โครงสร้างด้านหลังกันบ้างนะครับ โอ้โหเป็นไง ใหม่มากๆนะครับ บอกเลยเม็ดอาร์คนี่ไม่มีการแกะเขาเรียกนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่แท้ระบุในสัญญาด้วยคันนี้รับประกันเลยนะครับผมข้างหลังนี้ก็เปิดเป็นไฟฟ้านะครับบอกเลยนะครับว่าใหม่มากๆคันนี้ นี่เปิดให้เห็นกันไปเลย ไปเปิดเป็นไฟฟ้าอย่างนี้เลยนะครับใช้งานได้ง่ายนะครับผมผู้หญิงก็ใช้งานได้นะพับเบาะได้ที่พับเบาะข้างหลังเป็นไฟฟ้าอีกนี่บอกเลยรุ่นอื่นนี่ไม่มีให้อย่างนี้นะบางรุ่นนี่ยกขึ้นไปแขวนใช่ไหมบางรุ่นพับมือเหนื่อยแรงนะครับอันนี้เป็นไฟฟ้าขึ้นมาอย่างนี้เลยทั้งสองด้านนะครับ นี่เลยเห็นไหมพับได้ง่ายสะดวกสบายรุ่นไหนให้ได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่รถยุโรป7ที่นั่งแบบนี้บอกเลยไม่ได้แน่นอนนะครับนี่เครื่องมือช่างมีครบแล้วคันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะหารถ7ที่นั่งอยู่หรืออยากเขาเรียกนะอยาก upsize รถครอบครัวที่ใหญ่มากขึ้นมีลูกมากขึ้นแนะนำเลยเพราะราคาคันนี้มือหนึ่งนี่1.6 ล้าน 1.7 ล้านเราไม่ขายเราขายแค่ 797,000 คันนี้นะจับไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์ได้อีกไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับคุณเป็นเจ้าของรถยุโรป7ที่นั่งได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทอ่ะน่าสนใจนะครับแล้วถ้าออกรถเดือนนี้มีโปรอีกนะช่วยผ่อนซับดาวซับดอกช่วยเต็มที่เลยนะครับเอารถไปเที่ยวสงกรานต์กันค่อยไปผ่อนหลังสงกรานต์เอาขับฟรีไป90 วันโอ้คุ้มจัดอ่ะคันนี้ดูข้างหลังนี่ดูโครงสร้างให้ครบกันไปเลยไงเม็ดอาร์คเรื่องตัวสวยงามอย่างนี้นะครับผมมีที่ไหนนะมีที่นี่ที่เดียวนะราชพฤกษ์ของเรา นะครับดูด้านคนขับกันบ้างนะครับ เป็นไงครับเม็ดอาร์คแบบเรียงตัวสวยงามขนาดนี้เดี๋ยวพาไปดูออปชั่นภายในกันต่อนะว่ามีอะไรบ้างนะก็ไปอยู่ภายในของเจ้า Ford Everest ดุดันไม่เกรงใจใครแล้วเริ่มจากดีไซน์ก็ดุดันอย่างนี้เลยได้สีดำสวยอย่างนี้ตา Everest นี่อยู่ครบนะครับสวยงามมากนะครับช่องเก็บของก็มีให้แล้วนะเก็บของได้เยอะแยะไปหมดเลยคันนี้ไฟเฟยใช้ได้ทุกดวงนะครับผมมาดูที่จอกันบ้างจอตัวนี้ได้จอมาเรียบร้อยพร้อมกล้องถอยหลังนะนี่เดี๋ยวเข้าเกียร์ให้ดูเลย นี่ครับมีกล้องถอยหลังให้แล้วนะครับคันนี้นะครับไม่ต้องไปทำเพิ่มแล้วนะแล้วก็ตัวนี้นะครับต่อ USB ได้ต่อบลูทูธได้เชื่อม Wi-Fi ดูหนังฟังเพลงได้หมดนะครับระบบแอร์ของเขาก็เป็นแบบ manual มีปุ่มกดใช้งานก็ใช้งานได้ง่ายมีตาสัญลักษณ์บอกหมดนะครับจะไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังมีหมดเลยปุ่ม power outlet ก็มีให้2อันนะครับชาร์จไฟชาร์จแบตได้นะครับต่อเป็นเหมือนปลั๊กบ้านได้เลยไปแปลงได้นะครับอันนี้เผื่อเอาไปตั้งแคมป์ไงใช่ไหมตากล้องถ้าไปตั้งแคมป์นี่ต้องต่อเป็นปลั๊กบ้านหรือว่ามี USB เสียบได้ด้วยนะครับคันนี้อย่างที่บอกมีหลายโหมดมากลูกเล่นเยอะมากนี่มีขับ4 ขับ4 low ก็มีนะครับขับเคลื่อนล้อหน้าอะไรมีหมดลื่นไถล park sensor เปิดก็ได้ถ้าไม่รำคาญนะเตือนรอบคันเลยปลอดภัยนะอันนี้นี่โหมดขับ4มีครับขับบนทะเลทรายก็มีขับบนหิมะก็มีแต่บ้านเราคงไม่น่าได้ใช้ถ้าขับทะเลทรายไปขับบางแสนนะอันนี้ได้ใช้อยู่นะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะครับมีเล่นเกียร์ได้บวกลบมีหมดนะครับผมนี่ดีไซน์ที่เก็บน้ำก็มีให้นะครับ ของก็แยกช่องให้เก็บของได้เยอะก็เหมาะสมกับเป็นรถยุโรปเลยเบาะนี่ไม่มีฉีกขาดนะเบาะนะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอีกนะครับ signature ของเขาคือซันรูฟเป็นไงเปิดปิดซันรูฟได้ด้วยโอ้โหบอกเลยได้รถออปชั่นแน่ๆอย่างนี้อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับให้ดูก่อนเดี๋ยวไปล้างให้อยู่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าใครสนใจนะ Ford Everest รุ่นนี้มาดูรถได้ได้สีขาวด้วยได้ซันรูฟออปชั่นล้นๆอย่างนี้ไมล์อย่างที่บอกไมล์แค่120,000ดูดิดูดิตากล้องดูหน่อย ไมล์แค่120,000เท่านั้น ถือว่าไมล์น้อยมากนะ ถ้าวิ่งเป็นเฉลี่ยต่อปีใช่ไหมคันนี้รถปี 17 ใช่ไหมครับ จด 17 ก็ตกก็ปีละ 2-3 หมื่นโล ถือว่ารถใช้งานได้ปกติพวงมาลัยก็มีmultifunction รับโทรศัพท์ได้ มี cruise control มีการเตือนชนด้านหน้ามีหมดแล้วนะครับ รอบคันกันไปเลยคันนี้ แบบว่าหัวไฟเพียบแอร์แบ็กก็มีให้ดิสเบรกก็ให้ 4 ล้อนะครับ ก็คือได้คันนี้คือจบเลย สไตล์รถยุโรปคือออปชันเขาให้มาแน่นๆอยู่แล้วนะครับ นี่กระจกออโต้ทั้ง 4 บานสไตล์ฟอร์ดแล้ว ไม่ว่าจะปีเก่าปีใหม่ได้อยู่แล้วกระจกออโต้4บานนะครับ กระจกพับข้างไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ นี่เปิดให้เลย เปิดให้เห็นกันเลยนะครับผม นี่เลยเป็นออโต้เลย บอกเลยตอบโจทย์มากเป็นรถสายครอบครัวอีกคันหนึ่งที่ดุดันมากๆ แล้วก็ลุยได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะไปทะเลขึ้นเขาตั้งแคมป์คือเอาง่ายคือตกหลุมก็ขึ้นได้ง่าย เพราะว่าเป็นระบบขับ 4ทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับก็เหมาะกับรถครอบครัวเพราะรถครอบครัวต้องเน้นความปลอดภัยเพราะไปหลายคน เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันมั่งนั่งสบายแค่ไหนนะครับ มาอยู่ส่วนห้องผู้โดยสารกันบ้างโหบอกเลย กว้างมาก นั่งได้ถึง 4-5 คนกันไปเลยตัวเล็กๆนะครับนั่งได้ถึง 4-5 คนที่สำคัญมีที่พักแขนเรียบร้อยไปไกลๆไม่ปวดไหล่อย่างแน่นอนนะครับ ผู้สูงอายุก็นั่งได้นะคันนี้ มีที่ชาร์จแบตให้แล้วนะครับ ข้างหลังมีให้หมดนะครับ ที่ชาร์จแบตก็มีแอร์ให้แอร์อยู่ไหนนะแอร์อยู่นี่แอร์อยู่นี่นะครับสองด้านนี้เลยแต่ปรับผ่านตรงนี้ได้นะครับ นี่แอร์มีปลั๊กบ้านอย่างที่บอก เราไปตั้งแคมป์ใช่ไหมต่อปลั๊กสามตาปลั๊กพ่วงอะต่อไปเสียบพัดลม เสียบอะไรได้หมดอะเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วแต่คุณเลยชาร์จแบตได้หมดชิลมากนะครับ อย่างที่บอกเบาะพับได้อยู่แล้วไม่ต้องพูดเลยเรื่องนี้รู้กันอยู่แล้วเบาะข้างหลังก็พับเป็นไฟฟ้า แล้วผมสูงประมาณ 170 กว่าเนี่ยหัวไม่ติดอย่างแน่นอน เพราะว่ารถมันเป็นรถสไตล์ยุโรปใช่ป่ะไซส์ใหญ่ๆมันได้ทั้งคนตัวใหญ่ตัวเล็กได้หมดนะครับ เหมาะมากเป็นรถสายครอบครัว ถ้าใครสนใจคันนี้นะ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นให้ท้ายคลิป เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันก่อน อยู่ส่วนตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Ford Everest คันนี้นะนี่เปิดได้เห็นเลย ก่อนไปดูเครื่องยนต์ดูโครงสร้างก่อน ตัวนี้เป็นที่เปิดแบบโช้คบอกเลย ผู้หญิงก็เปิดได้ง่ายนะครับซับแรงนะ แล้วก็น็อตนี่ไม่มีการแกะการถอดนี่ ไล่ดูรูขึ้นมาเลย รูกลมคมกริบอย่างนี้ รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไมล์แท้นะครับ ลงในสัญญานะครับผมแบตก็เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับคันนี้เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ TDCI นะครับก็ 3.2 ตามรุ่นของเขาเลย บอกเลยว่าแรงมากขับดีมากลุยสถานการณ์อย่างที่บอกทางพื้นขรุขระขนาดทะเลทรายยังขับได้อะแล้วบ้านเรามันจะขับไม่ได้ถูกไหมคันนี้ลุยได้หมดนะครับ แล้วเพิ่มความปลอดภัยอย่างที่บอกในออปชันในรถก็คือไปกับครอบครัวนี่เหมาะมาก7ที่นั่งเพราะไปหลายคนนี่ต้องได้รับความปลอดภัยยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ ตัวนี้ให้มาแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะครับ มีคันเดียวในร้านนะครับ เพราะว่ามากี่ทีก็หมดนะครับ อันนี้เพิ่งซื้อมาได้ประมาณ 2-3 วันเท่านั้นนะ ผมว่าเดี๋ยวก็ออกอีกนะ คันนี้จัดไปเลย ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์จัดได้นะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถฟรีให้อีกนะครับ เดี๋ยวบอกโปรเดือนนี้นิดนึง คันนี้ขายอยู่ 797,000 ใช่ไหมจัดโปรไปเลยออกรถฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับแล้วบอกเลยขับฟรีไปเลย90 วันแล้วมีอย่างนี้อีกนะถ้าใครอยากได้โปรเสริมมาจากคลิปผมหรืออะไรเดี๋ยวขับฟรีไปเลย6 เดือน งงขับฟรีเลย6 เดือนถ้าใครสนใจนะทักกันเข้ามาเดี๋ยวทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์เอาไว้ขับฟรีไปเลย6 เดือนเป็นไงเต็มเต็มเต็มข้อไปเลยหลังสงกรานต์เอาไปเที่ยวก่อนค่อยมาผ่อนกันนะครับถ้าสนใจอยากมาดูรถอยู่แถวนนท์อยู่แล้วหรือกรุงเทพมาดูได้ที่ pcccar ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีเดี๋ยวมาลองดูได้ลองขับกันได้นะครับหรือมาไม่ถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์อย่างที่บอกทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์เอาไว้เดี๋ยวส่ง GPS ให้เดินทางกันมาได้หรือจะมีเจ้าหน้าที่ตอบข้อมูลหรืออยากถามข้อมูลคันนี้ก่อนถามเข้ามาได้นะครับถ้าใครสนใจรถคันนี้นะครับ7ที่นั่งออปชั่นล้นๆอย่างนี้นะครับราคาหายจากป้ายแดงไป 60% นะต้องรีบมานะครับดุดันไม่เกรงใจใคร